ลูกคุณหนูมาก
โพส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 ท่าเลย เอาโพสอีก เอาโพสเข้าไป เอาไหนเอาไหนเอาท่าอีก
น้องเนยขยับซ้ายเดี๋ยวลูกขยับซ้ายหน่อยขยับซ้าย
มา
มา
ลูกเอา
อ่ะวันนี้เป็นวันของหมีเนยเลยทีเดียวเป็นไงบ้างความรู้สึก
เป็นวันของน้องเนย โอ้ดีใจ
ตื่นเต้นเนาะได้ร้องเพลงโอเค
สนุกไหม
ร้องหลายเพลงมากเป็นไงบ้างเจ็บคอ
เจ็บคอ
วันนี้ร้องหลายเพลงไหม
ดื่มน้ำยังดื่มน้ำยัง
หลายเพลงเนาะ
เออ
แต่เสียงหนูไม่ตกเลยนะลูก
เออ
ชุดสวยมากเลยอะชุดอะ
เออ วันนี้ได้ collab กับศิลปินดังๆหลายคนเลยความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจ
ดีใจ เอากับพี่อิงกับพี่อิงเป็นไหมกับพี่อิงกับพี่อิงดีเลยโอ้ โอ้
อ่ะพี่ตูนล่ะพี่ตูนล่ะ
เอาพี่ตูนล่ะพี่ตูน
เออล่ะ
ม่วนมากเซิร์งเลยเซิร์งเซิร์งเซิร์งเลย
ม่วนเลย น้องเนยเป็นชาวล็อกยังเป็นชาวล็อกยัง สนุกมาก
อยากขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ตูนอีกไหมลูกอยากไปร้องเพลงกับพี่ตูน
ใจเย็นอยาก
ใจเย็นลูกใจเย็นทีละข้าง
อยากไปร้องเพลงกับพี่ตูนอีกไหม
เมื่อกี้เห็นบนเวทีสะบัดศีรษะด้วยใช่ไหมลูก
เมื่อกี้หนูกระโดดด้วย
เวียนหัวไหมครับเวียนหัวไหม
เวียนหัวไหม นิด
มึน
นิดหน่อยหรอ
หน่อย
แต่ตอนนี้เพชรแทงตาหนูนะลูก เออซ้อมนานไหมลูกน้องเนย
เออ
ซ้อมนานไหมซ้อมนานใช่ไหมโอ้แต่เมื่อกี้เสียงดีมากเลยแหละคนชื่นชม เออต้องจิบน้ำแบบชามะนาวก่อนไหมลูก
ไม่กินเดี๋ยวอ้วน
กินนมหรือเปล่า
จดชื่อจดชื่อ
ทานนม
high note ทำยังไง high note high note เสียงสูงทำไงลูกเสียงสูงได้ไหมคะ
แต่เราก็ยัง สวยอยู่นะคะ
อย่างท่าเต้นตะกี้ต้องซ้อมไหม ซ้อมหรอ
ไม่เห็นนะลูกไม่เห็นไอ้ท่าไหนแค่นี้กับน้องเนย
ไม่เห็น
เออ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 
ให้ร้องกับเต้นเรื่องอะไรให้ร้องกับเต้นเรื่องอะไรร้องกับเต้นนอน
โอเค
นอนเลยเหรอ
วันนี้ง่วงยังง่วงยัง
ง่วงยัง ดึกแล้วเนี่ยง่วงไหม ง่วงแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
อ้าว
โอ้ วันนี้มัมหมี่ก็มาเชียร์เยอะเลยมัมหมี่พ่อหมี ดีใจไหมโอ้ดีใจโอ้ยโอ้โอ้ สุดยอดไปเลยมีความสุขโอ
พี่
้
พี่ตูนชวนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรือยัง
เอาดิวแล้ว
ดิวแล้วใช่ไหมดิวแล้วใช่ไหม
ไม่หรอ
อ๋อ
ไปไหมไปไหม
ไป ไหม อ๋อ
บอกแม่ยัง
โอ้ย
บอกแม่ยังว่าหนูจะไปอ่ะลูกแม่ยัง
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่บอกแม่ตีแน่
เดี๋ยวกลับไปบอกนะเดี๋ยวกลับไปบอกนะ
ๆวันนี้ใส่ชุดสวยจังเลย
ไม่บอกด้วยไม่บอกแม่แอบไปเหรอลูกแอบไปชวนใครไปชวนใครไปหนูจะพรางตัวยังไง
แอบไปเหรอ
ทางตัว
อ่า
อุ้ยแต่ยังเห็นนะ แต่ยังเห็นนะ
แต่น้องเนยรู้จักพี่ตูนใช่ไหมลูก รู้จักใช่ไหมเคยฟังใช่ไหมลูกเคยฟังเพลง ชอบตะกี้ชอบเพลงไหนตะกี้เราร้องชอบเพลงไหน
อ๋อ
ชอบเพลงที่เต้นเต้นเหรอ เพลงอะไรนะ
เป็นยาพิษ
เออยาพี
ยาพิษ
ตะกี้เรา featuring เป็น เออ เมื่อกี้เรา featuring เป็นแม่นางสิริพร เออ หมอลำเราก็ชอบใช่ไหมลูกโอ้
ยังไง
เจอยังไงเจอยังไง
เป็นไง
อ่าอ่าอ่า
ปีเนยแต่เราวิ่งได้ใช่ไหมเราวิ่งได้
เราวิ่งได้ไหม
เราวิ่งได้เปล่า
เราวิ่งได้ไหม
เราอยากไปวิ่งกับพี่ตูนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปวิ่งกับพี่ตูนเอาไหม
ไปวิ่งไหม
พี่ตูนชวนไปวิ่งเราจะไปไหมลูก
ไปไหมลูก
ไม่ไป
ถ้าพี่ตูนชวนไปกินนะลูก ถ้าพี่ตูนชวนไปกินไปไหม
เออ
สดชื่นสดชื่นคนนี้คนนี้โอเค
หลังงาน
เดี๋ยวน้องจะไปนอนแล้วนะคะ
เราจะไปนอนแล้ว
ง่วงยังง่วงยังง่วงยังแล้ว
อย่าลืมแปรงฟันนะ
บอกขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป